สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงเนาะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official เนาะครับพี่น้องขณะนี้พี่น้องโอ้เหตุ เกิดกระทันหันก็คือฝนฟ้าคะนอง ลมแรงเนาะครับ พัดเอาสังกะสีไฟประดับ ทุกสิ่งทุกอย่างล่มระเนระนาดเลยครับพี่น้องนี่ ขณะนี้ก็ทางช่อง YouTube หลายๆช่องเนาะครับ ไลฟ์สดกันหลายช่อง โอ้ยงานไหม เป็นจังสิ เวทีก็จักเป็นจังใดเด้ บ่ได้ออกไปครับหัวหน้าออกไปแต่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 ฝนตั้งแต่ตก นี่ครับ ลำบากลำบนกัน บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายบ่ว่าสิเป็นหมอลองหมอลำ ไฟประดับอยู่นี่หลายๆอันนี่ล้มลงบักหลายอันเลยพี่น้อง บ่กล้าลงไป หัวหน้าอยู่จั่งใดเนาะหัวหน้าลงไปตั้งแต่ฝนตั้งแต่ตกพุ่นเด้ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ลมติ โอ้ยพี่น้อง ถ้าบ่ฝนตกบ่ลมมันไคเด้ ลมมาเรื่องตึงตั้งเนาะครับ อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรี ตวนทีมงานเนาะครับโอ้ย ลมแห้งครับพี่น้อง น้ำท่วมไปหมดเลย เหลือครับชีวิตหมอลำ เจอปัญหาหลายๆแนวหลายๆอย่างเนาะครับ ลำบาก ทางเวทีทางมันก็ ล่ม พัดล่มนี่สังกะสีบ่แม่นรื้อลงนะครับพี่น้องสังกะสีพวกนี้ ตะกี้เป็นรั้วสังกะสีล้อมไว้ ลมพัด ลงหมดเลย <coughs> ขณะนี้สดๆหลายช่องอยู่นะครับพี่น้อง นี่เลาะเวทีพุ่นล่ะ แต่ว่าทางของพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นี่ ถ่ายเป็นคลิปไว้แต่อัดอัพลงให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เนาะชีวิต ศิลปินชีวิตหมอลำ หากินลำบาก เจอสถานการณ์นั่นนี่นั่นเจออุบัติเหตุเจออุปสรรคหลายๆแนว หลายๆอย่างเนาะครับ เพราะว่าจะเป็นผู้จัดงานด้วยกันนะครับปฏิตนกันเนาะครับ เนี่ยล่มมาอีกแล้วล่มบึมๆมาอีกแล้ว สมอคือบ่ตก พายุเข้าเนาะครับพี่น้องธรรมดาล่ะ ดินฟ้าอากาศฝนฟ้านี่ปลาหมด ปลาหมด ดีบ่ลมมาทางนี่ก็ลมมาทางนี่ลมทับรถแล้วสังกะสี คนก็หนีหมดแล้วหมอลำก็จะได้เศร้าแล้วล่ะพี่น้องจะหยุด <coughs> จังว่ากันพี่น้อง จังใดนั่น งานนี้มีการเสียหายหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อพุ่นน่ะลมยังตึงๆอยู่ครับพี่น้อง ตอนอากาศลงไปโอ้หานิกพุ่น โอ้โอ้ ตกก็ตกซื่อๆเถอะอย่ามาล่มเถอะเว้ย มาอีกแล้วพี่น้องโอ้สายไฟ ว่างเด้อไฟประดับไฟยังล่มอีกแล้วพุ่น ถอดไฟซะเปียง ไฟฟ้าไหม ว่าสิลงไปถ่ายหน้าเวทีพี่น้องมึงก็บ่กล้าไปบ่มีห่ม บ่มีกังห่มอยากไปเด้พี่น้องเนี่ยบ่มีกังห่มไปกังเดี๋ยวกล้องก็สิถูกน้ำถูกฝน หัวหน้าก็สิไล่สดให้พี่น้องมึงอยู่ดอกทางพุ่น มื้ออื่นอยากสิจั่งใดน้อมื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้า อยู่ไสล่ะ อยู่ตลาดใด ทางหนองแขมหรือทางใด หรือสายสาม งานนี้ก็ถือว่าโอ้ มีการเสียหายเกิดขึ้นมีการขาดทุนเกิดขึ้นแล้ว หลายๆด้านหลายๆทางเนาะครับพี่น้องรายจ่าย ว่าสิเกิดงานนี่ที่จะเกิดขึ้นมาได้เด้อพี่น้องนี่ ว่าสิเป็น ด้านทุกสิ่งทุกอย่างแหละพี่น้ององค์ประกอบมีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะครับ นี่ล่มไหมล่มล่มล่มนี่ประเด็นเนี่ยล่ะ ประเด็นเนี่ย โอ้ พากันแล่นไปหารถ ฝนลงไปเด้อฝนล่มไปเลย ครับพี่น้องขอกำลังใจนะครับอันใดก็ดีกำลังใจเท่านั้นสิซอยกันซอยเหลือกันเนาะครับตอนนี้บ่ยังมาให้กันได้แล้วนอกจากกำลังใจเนาะครับพี่น้อง เอาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงรักษาสุขภาพด้วยครับ